มันเป็น
โจทย์ใหญ่เลยนะ
เบอร์หนึ่งให้ได้ ใช่
โจทย์ใหญ่มาก
ให้เป็นเบอร์หนึ่งให้ได้
ครับผม
แล้วรณรงค์ว่าทั้งภาครัฐทั้งภาค เอกชนทั้งอะไรมาสนับสนุนเอาจริงเอาจัง
<chuckles>
มันทำได้เหมือนมวยไทยไปทั่วโลก
ครับผม
วัวกระโดนไทยไปทั่วโลกสิ
น่าจะทำได้นะ
ก็ทำได้แต่คุณไม่เคยนำเสนอไม่เคยชวนฝรั่งมากินเหล้ากินก้อยฝรั่งที่มาได้เมียเรามันกินเหล้ากินก้อยมันติดใจแล้ว
อ่า อ่า ใช่ใช่
แล้วถ้าคุณนำเสนอเมนูอาหารนี้ไปทั่วโลกคุณก็ขายวัวกระโดนได้วัวพื้นเมืองไทยได้
อืม
เต็มที่ใช่ไหม
มันอยู่ที่ภาครัฐจะหยิบมาสร้างหรือเปล่าเนาะ
ใช่ ตอนนี้ถ้าเขาไม่หยิบมาสร้างเราก็ช่วยกันเองเรานำเสนอกันว่า ใช่ไหม
อ่า
ให้ลิซ่ากินเหล้าก้อยคนจะกินตามกันทั้งทั่วโลกใช่ไหม
อืมครับผม
แล้วก็สนุกสนานด้วยห่อข้าวเอาใบตองลนไฟแล้วก็ใส่ข้าวไปหอมใส่ข้าวเข้ามาผมว่า วิธีนั้นน่ะฝรั่งควรที่จะมาเรียนรู้เอามาทำเป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งได้ป่ะไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายกัน ใช่ไหมเหมือนฝรั่งไปเรียนรู้การดำนาอันนี้เรียนรู้การไปเลี้ยงควายแบบไปเป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้วไปตามทำเลที่เขามีทำเลเลี้ยงสัตว์ให้ใช่ไหม
อ่า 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 ครับผม
อย่างนั้นอ่ะแล้วไปกินข้าวตอนเที่ยงมาพอเที่ยงมาก็มากางข้าวกินด้วยกันเพราะว่าความสุขมันเกินร้อยอ่ะ
อืม โอ้มันจะเป็นผมว่าฝรั่งต้องหยิบมือถือมาถ่ายรูปอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
อ่า
ดีกว่าไปทำคอนเทนต์บางคอนเทนต์อีก
ที่ไร้สาระนะอ่า
ไอ้นั้นใช่ไอ้นั้นเราไปทำความจริงแล้วมันมีความสุขได้จริง
ครับผม
แล้วมันเป็นอาชีพได้จริง อนาคตต้องเป็นอย่างนั้นถ้าลาบก้อยเราขายได้ดีมันต้องคนหันมาเลี้ยงแบบนั้นเยอะเป็นฝูงๆใช่ใช่
มันเป็น Soft Power แน่นอนนะ ผมเจอฝรั่งน่ะแล้ว ได้ภรรยาเป็นคนไทยนะเขาไปไล่วัวพื้นบ้านอ่ะผมนี่ผมชอบมากเลย
ใช่ โอ้เขาคือเขาไม่เคยมีไง
อ่า
ไอเหมือนเราไม่เคยมีอ่ะถ้ามีขึ้นมามันมีความภาคภูมิใจมาก
อ่า
เพราะว่าเขาเคยมีแต่วัวใหญ่ๆวัวอะไรเขาอาจจะชอบวัวเล็กอย่างนั้นวัวแคระควายแคระมันจะแพงหมด
โอ้ใช่ครับตอนนี้
เออ
ราคาสูงมากเลยนะ
ใช่ครับเพราะว่าของแปลกๆที่เขาไม่เคยเห็นเขาจะคิดเป็นของแปลกแล้ว
อ
มันจะดูดีมาก
ื ม
จะดูสวยมาก
ครับผม
เหมือนเขาเคยขี่ม้าสูงๆใหญ่ๆพอมาเจอม้าไทย ขี่กันแต่ลาก อย่างเก่งวิ่งไม่ต้อง
เร็วอ่า
ทำเล็บไม่ต้องทำอะไรวิ่งได้หมด
อ่า
เพราะมันแข็งแรง
ครับผม
มันลากได้400-500 โล
อืม
ม้าไทยตัวเล็กๆตัวสูง120 กว่า
ครับผม อันนี้คือ ลักษณะของวัวพื้นบ้านนะผู้ใหญ่เนาะ
ครับ
ถามนิดหนึ่งครับผู้ใหญ่ครับหัวอาหารเนี่ยคือผมเกิดมานะผมก็ไม่เคยเจอหัวอาหารให้วัวให้ควายกินนะ
ครับ ผมก็ไม่ได้แนะนำ ถ้าเลี้ยงวัวพื้นเมืองก็ไม่ต้องให้กินอยู่แล้ว แต่วัวสายพันธุ์สวยอันนั้นก็เราก็ไม่แตะต้องเขาอยู่แล้ว
ครับผม
เรื่องของเขา แต่เรื่องของเราคือว่าทำยังไงให้มันประหยัดมากที่สุด
อืม
มันลดต้นทุนการผลิตได้มากที่สุด
ครับผม
เราก็ได้กำไรมากที่สุด
ครับผม
ครับ ต้นกระถินต้นอะไรก็ฟันตกลงมาให้มันกินมันกินได้หมดอย่าไป
อืม เลือก
เลือกอย่าไปนี่
ครับผม
อย่าไปเอาแต่เงินเลี้ยง ให้เอาหัวใจเลี้ยง
ครับผม
ครับ
ครับ FC ฝากมาถามเลยนะ
ครับ
เลี้ยงวัวพื้นบ้านดีไหม
ดีทุกอย่างนะครับ ทุกอย่างดีทั้งหมด มันไม่ได้อยู่ที่วัวครับอยู่ที่ว่าเราใส่ใจเอาจริงเอาจังมันได้ รับผลตอบแทนที่ดีทั้งหมดแหละ เหมือนที่ผมเคยนำเสนอว่าผมจะทำพมผมยังไม่ได้ทำอ่ะ
อืม
พมพื้นเมืองอ่ะคือพอพานมอม้า
ครับผม
เพราะฉะนั้น วัวพื้นบ้านน่ะ คนลาวคนก้อยเขาต้องการมาก แต่เราทำให้มันทำยังไงให้มันยกเกรดกว่านั้นอีกให้มันได้
ครับผม
ครับเราเอาใจใส่ให้ดีเราทำของเราให้มันมีแบรนด์ทำให้มันดีอ่ะ ก็โกเบก็คือกระโดนญี่ปุ่น
ครับ
เขายังยกระดับได้ถ้าเรายกระดับ
อืม
วัวไทยอ่ะพื้นเมืองไทยน่ะ เนื้อที่อร่อยที่สุดคือพื้นเมืองไทย อย่างนั้นเราจะนำเสนอยังไงให้เอาตรงเนื้อที่อร่อยแล้วเอามาทำยังไงให้มันเป็น signature ให้มันได้ดี
อืม
ตรงนี้ ถ้า เชิญผมไปร่วมด้วยผมยินดีตรงนี้
คือทำยังไงก็ได้ให้เนื้อวัวพื้นบ้านเราเนี่ยมันออกมาดูมีระดับน่าทานนะอ่า
ให้ มี ระดับแล้วเป็น signature เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยอ่ะ
อ่า คือคนมาต้องทาน
ใช่ครับ
อ่า ครับผม
แล้วมันพลิกแพลงมันทำได้หลายอย่าง
อ่า
มันจะกินเสื้อผมแล้ว
<laughs> ครับผม คือวัววากิวหรือวัวโกเบของญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเอามาย่างมาอะไรนะอ่า
ก็ทำได้ ผมไม่ได้ไปท้วงติงเขาตรงนั้น
อ่า
แต่เราจะทำยังไงให้ของเราให้มันเป็น
โจทย์ใหญ่เลยนะ
เบอร์หนึ่งให้ได้ใช่
อ่าโจทย์ใหญ่มาก
ให้เป็นเบอร์หนึ่งให้ได้
ครับผม
แล้วรณรงค์ว่าทั้งภาครัฐทั้งภาค เอกชนทั้งอะไรมาสนับสนุนเอาจริงเอาจัง มันทำได้เหมือนมวยไทยไปทั่วโลก
ครับผม
วัวกระโดนไทยไปทั่วโลกสิ
น่าจะทำได้นะ
ก็ทำได้แต่คุณไม่เคยนำเสนอไม่เคยชวนฝรั่งมากินเหล้ากินก้อยฝรั่งที่มาได้เมียเรามันกินเหล้ากินก้อยมันติดใจแล้ว
อ่า อ่า ใช่ใช่
แล้วถ้าคุณนำเสนอเมนูอาหารนี้ไปทั่วโลกคุณก็ขายวัวกระโดนได้วัวพื้นเมืองไทยได้เต็มที่ใช่ไหม
อืม มันอยู่ที่ภาครัฐจะหยิบมาสร้างหรือเปล่าเนาะ
ใช่ ตอนนี้ถ้าเขาไม่หยิบมาสร้างเราก็ช่วยกันเองเรานำเสนอกันว่า ใช่ไหม
อ่า
ให้ลิซ่ากินเหล้าก้อยคนจะกินตามกันทั้งทั่วโลกใช่ไหม
ครับผม
แล้ว
อ่า
วัวพื้นเมืองไทยขายได้ดีแน่นอน เอาลิซ่ามาเลยพาลิซ่ามากินก้อยอยู่นี่ที่บ้านผมก็ได้
<laughs> ครับผม อันนี้คือถ้าเกิดว่ามีการกระตุ้นเนาะสนับสนุนเนาะ
ใช่มันอยู่ที่ว่าเรา
นำเสนอ
จะ นำเสนอยังไงแล้วก็ present ยังไงว่ามันต่อยอดได้
ครับผม
มันไประดับโลกได้หมดแหละ
อืม
ทุกอย่างมันอยู่ที่ว่าสมมติว่าตัวนี้คืออันดับหนึ่งมันก็คืออันดับหนึ่งแค่นั้นเอง
อืม
มันไม่ใช่มีอะไรความจริงแล้วก็มั่นคงถาวรไปหรอก
ครับผม ผมว่าถ้าเกิดว่ามีคนต้นเรื่องนะ
ใช่
จัดงานอาหารอีสานก็ได้นะผมเห็นฝรั่งที่ได้แฟนเป็นคนไทยนะเขาภูมิใจมากเลยนะ
ทุกวันมันกิน ลาบกินก้อยมากกว่าเราอีก
นั่นแหละ เขาภูมิใจมากเลยนะ
ใช่แล้วฝรั่งเขาไม่ได้มีอาหารหลากหลายเหมือนคนไทยคนไทยยิ่งคนอีสานอาหารหลากหลายมากฝรั่งมาฝรั่งเขาติดใจผู้หญิงไทยเพราะเรื่องอาหารนี่แหละ
เริ่มต้นนี่วัวกระโดนที่ผู้ใหญ่เคยรู้จักนี่เป็นสายพันธุ์ยังไงครับวัวกระโดนบ้านเราเนี่ย
มันสายพันธุ์พื้นเมืองพื้นไทยบ้านนี่แหละครับ บางพื้นที่เขาเรียกว่าไทกี้
อ่า
บางพื้นที่เขาเรียกวัวขี้แกลบ แต่บ้านแถวบ้านอีสานใต้ก็เรียกว่าวัวกระโดน
ครับผม
ถ้าภาษาเขมรเขาว่ากูกระนอล
อ๋อ <laughs> อันนี้คือลักษณะสายพันธุ์วัวพื้นบ้านที่เรียกต่างๆกันนะ
ครับแต่เป็นพื้นไอสายพันธุ์ดั้งเดิมของเรานั่นแหละ
ครับผม
ครับ
มีมาแต่เก่าแต่แก่เลย
มีมาแต่เก่าแต่แก่แล้วเขาเคยเอาไปไขว้ กับสายอื่นเพื่อที่จะทำเป็นพันธุ์สายพันธุ์ดี เป็นสายพันธุ์ตาก
สายพันธุ์ตาก
ครับสายพันธุ์ตากสายพันธุ์ กำแพงแสน
วัวพื้นบ้านนี่นะ
ใช่กำแพงแสนนี่ต้องมีวัวพื้นบ้าน25%
อ๋อ
ครับบามัน50%แล้วก็ชาเล่25%ถึงจะเป็นกำแพงแสนได้
ทำไมถึงต้องเอาวัวพื้นบ้านไปเป็นส่วนผสมครับ
ผมก็ว่าน่าจะ เป็นเนื้อ ตัวเนื้อที่มันสร้างเนื้อแดงเยอะ
ครับผม
มันอร่อย
ครับผม
แล้วก็ความแข็งแรงทนต่อโรค
อื
แข็งแกร่งแข็งแรงทนต่อโรค
ม ครับผม
เขาเอาไปไว้25%มันก็ช่วยได้ตรงนี้เพราะว่ามันมีชาเล่25%ชาเล่นี่มันไม่ค่อย ทนต่อโรคในสภาพ
ครับผม
แวดล้อมบ้านเรา
ครับผม
แต่บามันมันโอเคแล้วมันเป็นสัตว์เมืองร้อนเขาก็เลยวางบามันไว้ที่50%ชาเล่25แล้วก็
อื ม พื้นบ้าน
พื้นบ้านพื้นเมืองเรา25%
ครับผม
ครับเป็นสายพันธุ์ที่นิยม
ครับผม
แล้วก็ทำวัวขุนได้ดี
อ๋อ
ครับ
อันนี้คือที่มาของกำแพงแสนเลยนะ
ใช่ ใช่
ทีนี้เขาบอกว่าวัวพื้นบ้านนี่เลี้ยงง่ายจริงไหมครับผู้ใหญ่
วัวพื้นบ้านเลี้ยงง่ายจริงไหมจริงครับเพราะว่า มันไม่ใช่วัวคุณหนู
ทำไมถึงว่าอย่างนั้นครับ
ก็มันอยู่ยังไงก็ได้สภาพแวดล้อมไงก็ได้ตากแดดตากฝนตากลมมันอยู่ได้หมด
อ๋อ
ครับ มันง่ายในเรื่องการจัดการ
ครับผม
มันง่ายมากการกินการอยู่อะไรมันง่าย
อืม
เพราะว่าปกติเขาจะเลี้ยงให้กินเศษเดนวัวงามวัวอะไรอยู่แล้ว
ครับผมเป็นอาหารมือสองนะ
ครับ ครับ
วัวพื้นบ้านนี่ถ้าเกิดว่าเราปล่อยอย่างนี้เลยอยู่ได้ครับผู้ใหญ่ไม่มีหลังคาไม่มีอะไร
อ๋ออยู่ได้ครับอยู่ได้ แถวสีคิ้วแถวอะไรเขาไม่เคยทำหลังคาให้วัว แต่ก็ทำหลังคาให้ควายผมก็งงเหมือนกันผมไปดูคอกเขา
ทำไมถึงว่าอย่างนั้น
คอกเขามีไม้ไผ่เป็นไร่ๆเลย
อ่า
ใช่แต่ไม่เคยมีหลังคาให้วัว แต่ตามจริงวัวมันโดนฝนมันไม่ดีเท่าควายนะแต่คอกควายเขาจะทำหลังคา
อ๋อ
ก็ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ครับผม
แต่เขาก็ทำอย่างนั้นมาตลอด
อืม
มารุ่นสู่รุ่นต่อรุ่นต่อรุ่นจนมันตั้งแต่บรรพบุรุษมาแล้ว
ครับผม
ก็แสดงว่ามันอยู่ได้
อืมตากแดดตากฝนได้เลย
ใช่ ใช่
หนึ่งนะครับเลี้ยงง่ายเนาะ
เลี้ยงง่าย
กินง่าย
กินง่าย
อยู่ง่ายไหม
อยู่ง่ายขายง่าย
ทำไมถึงบอกว่าขายง่าย
ขายง่ายเพราะว่าตลาดไอ้วัวเขียงไอ้ เจ้าของเขียงเขาชอบ
วัวพื้นบ้านเนี่ยครับ
ใช่เพราะว่ามันเป็นแหล่งอาหารของภาคอีสานเราวัวสายพันธุ์อื่นมาทำลาบก้อยไม่ได้
อืม
ย่างได้อย่างเดียว
รสชาติแตกต่างกันเลยนะครับ
แตกต่างกันเห็นเลยครับจนผมว่าอยากชงอยากนำเสนอตัวนี้ว่า
<chuckles>
ให้มันไประดับโลกให้ลิซ่ามากิน
อ๋อ <chuckles>
ลาบกินก้อยคนจะกินตามแน่นอนลิซ่ากินอะไรคนก็กินตามเห็นไหม
อ๋อ ครับผม
ไข่เจียวลิซ่าเมนูไข่เจียวคนยังสั่งไข่เจียวทั่วโลก
อืม
ถ้าลิซ่ามากิน ก้อยขม
ต้มแซ่บ
ลาบเลือดโอ้ยต้มแซ่บ
อ๋อ
ผมว่าไปกันใหญ่เลยแหละตอนนี้
ครับผมเป็นการสนับสนุนชาวบ้านไปเลยนะเป็น
ใช่
Soft Power นะ
Soft Power เลย
ครับผม
สุดยอด
อันนี้คือฟางอาหารเย็นนะครับ ให้กินเล่นๆไปก่อนนะ
อันนี้กินเล่นแต่อิ่มจริง
ทำไมถึงว่าอย่างนั้นผู้ใหญ่
<laughs> มันอิ่มแหละ เพราะว่ามันจะไว้เคี้ยวเอื้องได้ ฟางนี่ใช้สำหรับเคี้ยวเอื้องฟางมันขาดไม่ได้ ขาดหัวอาหารได้แต่อย่าขาดฟาง
ทำไมถึงว่าอย่างนั้นผู้ใหญ่
เพราะว่า วัวควายเป็นสัตว์สี่กระเพาะ มันต้องใช้การเคี้ยวเอื้อง จากฟางถ้าหญ้าอ่อนๆมันเคี้ยวเอื้องไม่ได้หรอกมันเรอออกมาเคี้ยวเอื้องไม่ได้
อ๋อ
อันนี้มันกินกินกินเก็บไปเสร็จแล้วมันหมักในกระเพาะ สักระยะหนึ่งแล้วก็เอา มาเคี้ยวเอื้องปั๊บมันจะมีประโยชน์เยอะ
ครับผม ผู้ใหญ่ครับไอ้วัวกระโดนของเราเนาะ
ครับ
เป็นตัวเล็ก
ใช่
ๆผมมองนะว่ามันตัวเล็กแต่ว่ามันพริกขี้หนูนะผมว่านะ
ใช่ใช่ใช่ มันทีเด็ด เหมือนมวยไทยแหละเหมือนคนไทยตัวเล็กนิดเดียวแต่แข็งแกร่ง
ครับผม อ
พวกืนี้มันจะมีอะไรดีมาทดแทนกันนะครับตัวเล็กมันก็ต้อง
ม
มีอะไรที่มันเหมือนมดอ่ะ
อืม
มดเนี่ยมันสามารถแบกได้กี่เท่าตัวของตัวของมันเองเป็น 150เท่าเป็น
ครับ ครับผม
ครับ
อืม
แต่คนเราใหญ่กว่ามดตั้งเยอะแยะแต่ถ้า2-3เท่าเราแล้วเราแบกไม่ไหวละ
เริ่มจะหนักแล้ว
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ ผมมองนะว่าวัวพื้นบ้านเมื่อก่อนนะสมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่นะโอ้เลี้ยงกันเยอะมากเลยนะ
ครับ เลี้ยงกันเยอะ แล้วก็สนุกสนานด้วยห่อข้าวเอาใบตองลนไฟแล้วก็ใส่ข้าวไปหอมใส่ข้าวเข้ามาผมว่า วิธีนั้นน่ะฝรั่งควรที่จะมาเรียนรู้เอามาทำเป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งได้ปะไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายกัน ใช่ไหมเหมือนฝรั่งไปเรียนรู้การดำนาอันนี้เรียนรู้การไปเลี้ยงควายแบบไปเป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้วไปตามทำเลที่เขามีทำเลเลี้ยงสัตว์ให้ใช่ไหม
อ่า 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 ครับผม
อย่างนั้นอ่ะแล้วไปกินข้าวตอนเที่ยงมาพอเที่ยงมาก็มากางข้าวกินด้วยกันผมว่าความสุขมันเกินร้อยอ่ะ
อืม โอ้มันจะเป็นผมว่าฝรั่งต้องหยิบมือถือมาถ่ายรูปอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
อ่า
ดีกว่าไปทำคอนเทนต์บางคอนเทนต์อีก
ที่ไร้สาระนะอ่า
อันนั้นใช่อันนั้นเราไปทำความจริงแล้วมันมีความสุขได้จริง
ครับผม
แล้วมันเป็นอาชีพได้จริง อนาคตต้องเป็นอย่างนั้นถ้าลาบก้อยเราขายได้ดีมันต้องคนหันมาเลี้ยงแบบนั้นเยอะเป็นฝูงๆใช่ใช่
มันเป็น Soft Power แน่นอนนะ ผมเจอฝรั่งน่ะแล้ว ได้ภรรยาเป็นคนไทยนะเขาไปไล่วัวพื้นบ้านอ่ะผมนี่ผมชอบมากเลย
ใช่ โอ้เขาคือเขาไม่เคยมีไง
อ่า
ไอเหมือนเราไม่เคยมีอ่ะถ้ามีขึ้นมามันมีความภาคภูมิใจมาก
อ่า
เพราะว่าเขาเคยมีแต่วัวใหญ่ๆวัวอะไรเขาอาจจะชอบวัวเล็กอย่างนั้นวัวแคระควายแคระมันจะแพงหมด
โอ้ใช่ครับตอนนี้
เออ
ราคาสูงมากเลยนะ
ใช่ครับเพราะว่าของแปลกๆที่เขาไม่เคยเห็นเขาจะคิดเป็นของแปลกแล้ว
อ
มันจะดูดีมาก
ื ม
จะดูสวยมาก
ครับผม
เหมือนเขาเคยขี่ม้าสูงๆใหญ่ๆพอมาเจอม้าไทย ขี่กันแต่ลาก อย่างเก่งวิ่งไม่ต้อง
เร็วอ่า
ทำเล็บไม่ต้องทำอะไรวิ่งได้หมด
อ่า
เพราะมันแข็งแรง
ครับผม
มันลากได้400-500 โล
อืม
ม้าไทยตัวเล็กๆตัวสูง120 กว่า
ครับผม อันนี้คือ ลักษณะของวัวพื้นบ้านนะผู้ใหญ่เนาะ
ครับ
ถามนิดหนึ่งครับผู้ใหญ่ครับหัวอาหารเนี่ยคือผมเกิดมานะผมก็ไม่เคยเจอหัวอาหารให้วัวให้ควายกินนะ
ครับ ผมก็ไม่ได้แนะนำ ถ้าเลี้ยงวัวพื้นเมืองก็ไม่ต้องให้กินอยู่แล้ว แต่วัวสายพันธุ์สวยอันนั้นก็เราก็ไม่แตะต้องเขาอยู่แล้ว
ครับผม
เรื่องของเขา แต่เรื่องของเราคือว่าทำยังไงให้มันประหยัดมากที่สุด
อืม
มันลดต้นทุนการผลิตได้มากที่สุด
ครับผม
เราก็ได้กำไรมากที่สุด
ครับผม
ครับ ต้นกระถินต้นอะไรก็ฟันตกลงมาให้มันกินมันกินได้หมดอย่าไป
อืม เลือก
เลือกอย่าไปนี่
ครับผม
อย่าไปเอาแต่เงินเลี้ยง ให้เอาหัวใจเลี้ยง
ครับผม
ครับ